สวัสดีครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hatyai
หนึ่งสอง
เหมือนอาบน้ำมาเลย ตอนนี้ฝนกำลังตก สวัสดีครับทุกคนพบกับการเดินทางครั้งใหม่ของผม และการเดินทางในครั้งนี้เราไปสู่ภาคใต้ของประเทศไทย นั่นก็คือจังหวัดสงขลาทริปนี้ผมได้เดินทางร่วมกับเพื่อนอีก2คน เริ่มต้นกันที่ย่านเมืองเก่าของจังหวัดสงขลานะครับ ย่านนี้เนี่ยมีร้านอาหารที่อร่อยๆและขึ้นชื่ออยู่มากมาย ร้านอาหารร้านแรกที่เราได้ไปลองทานกันนั่นก็คือร้านเกียรติฟั่งร้านนี้เป็นร้านที่ขายพวกสตูหมูสตูเนื้อแล้วก็ยังมีพวกซาลาเปานะครับที่ขึ้นชื่อของทางร้านร้านนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลย จุดเด่นของเขาคือจะเป็นตัวของน้ำจิ้มที่มีหน้าตาคล้ายๆกับพริกน้ำปลาแต่จริงๆแล้วมันรสชาติมันไม่ใช่เลยนะมัน เป็นรสชาติเฉพาะของทางร้านเขาวันที่เราไปเนี่ยสตูเนื้อหมดก็เลยได้ทานสตูหมู สตูหมูกันนะครับแล้วก็มีหมูกรอบ
อืม
สตูหมู นะครับ เขาบอกว่าเป็นสูตรตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2
อืม หมูเขานุ่มมากเลยหมูนุ่มมากเลย
ตัวหมูก็ หมูนุ่มแล้วก็เป็นกลิ่นเครื่องเทศ ไม่เหมือนพวกแบบแกงกะหรี่หรืออะไรอย่างงี้นะ
อืม ชอบ
แบบ ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบข้นๆคลักๆหน่อยแต่มันแบบไหลๆอร่อยใช้ได้เลยครับต่อไปเราไปลองหมูกรอบ นี่หมูกรอบ อืม
ลบภาพหมูกรอบของคุณไปก่อน
ไม่ใช่หมูกรอบ ไม่ใช่หมูกรอบที่เคยกินแบบอย่างนั้นอ่ะ อันนี้กุนเชียง
อืม
อืมอืม
อืม อืม
กุนเชียงหอมหวาน
ไม่มัน
มันน้อยมากเลย
ไม่มัน ไปเราไปลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับเรามาที่ร้านไอติมโอ่งกัน โอเค ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน ไอติมโอ่ง
หน้าตาเหมือนโอ่งมาก
เราสั่งไปสองอย่างมี ไอติมแบบไข่ แล้วก็ไอติมที่มีหวานเย็น
ใช่
เผลอใส่ไอติมหวานเย็นก็ใส่ไข่
โอ้
ไอติมไข่
ไหนลองน้ำแข็งใส่สิ
ต่างไหม
เออว่าเหมือนมะพร้าวไอติมมะพร้าว ไอติมมะพร้าวมากกว่าไอติมกะทิ
อืม
ไม่ค่อยหวาน
เอา iPad ออกได้ปะ
โอเคเรามาลองแบบไม่ราดไข่ดีกว่า
นี่มาคนเดียว
เป็นไงมั่งอ่ะกินกัน
ไอ้จะไม่รสชาติไอติมจะไม่เหมือนกับไอติมโอ่งเมื่อกี้นะมันจะ มีความหอมอะไรสักอย่าง
อ๋อกินเหมือนไอ้หนมไม้อ่ะเคยกินปะ
อืม
เหมือนเป็นน้ำตาลเงี้ยป่ะ
อืม
อืม
ไอติมไข่นี้ ไม่ตัวไข่ไม่คาวนะ ไปถามคุณป้ามาแล้วว่าไอติมทำจากอะไรไอติมเนี่ยทำมาจากวานิลา น้ำตาลอ้อยอ๋อแล้วก็มีน้ำตาลอ้อยด้วยถึงว่ามันมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวมันมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวมากเลย
ใช่ครับหอมกินน้ำตาล
หอมกลิ่นน้ำตาลใช่ ดี
ถ้าอยากได้ไอติมร้านนี้
มาร้านนี้ถ้าอยากกินไอติมแนะนำร้านนี้เดี๋ยวเราจัดการ ตรงหน้านี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเรา ไปต่อจ้ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่
หาดไมอามี่ครับผ
ไม่มี
ม <laughs>
ฮาสมนี
วงแตก
หาดสมิหลิว
ฮาสมีหลา
ถูกแล้ว
หาดซิมิหลานะครับผม
เพอเจอร์ค่ะ
ตอนนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากครับนะกำลังดีเลยนะ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับนะ ผู้คนมากมายนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ unseen ที่ควรจะต้องมากันนะถ้าเกิดมาถึงที่ Hatyai กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอพระอาทิตย์ตกเพื่อที่จะถ่ายรูป
จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า <laughs>
นั่นแหละครับ ฟ้ามืดมากครึ้มมากนะโอเคอ่ะ
โอเคครับ ไปกัน
วันนี้ สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาคูหากันนะก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ข้างบนกันนะครับเดี๋ยวเราตามไปกันเลยดีกว่านะ ไปกันเย้ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินขึ้นเขาคูหากันเนาะ ช่วงตอนนี้เวลา 6:20 น.จะใช้เวลาถึงยอดเขาประมาณกี่โมงเดี๋ยวเรา มาดูกัน ทางขึ้นเขาก็จะมีแบบเป็น โขดหินให้เรา เดินไต่ขึ้นไป นะครับก็ไม่ได้ชันมากเท่าไหร่ แต่ก็ระวังลื่นนิดนึง โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เขาคูหา ด้านล่าง ใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณ 20 นาที เหงื่อ ออกเยอะเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกัน เป็นไงบ้างครับ หมอพัด
นิดเดียว
นิดเดียว
เสียเพื่อนร่วมทางไปหนึ่งคน
<laughs>
ไม่ตายนะ แต่จะสู้ต่อแล้ว
โอเค หมอไอแคร์ขึ้นไม่ไหวนะครับ เอาแล้ว ตอนนี้เราเจอหมาภูเขานะครับ กำลังต่อสู้กัน เอาแล้ว
ขอได้ปะ ขอได้ปะ กว้างขนาดนั้นนะ ขวาสุดอะควันที่เหลือน่าจะเป็นนะ
โอ้โห 1,550 เมตรชั้น 7
ปลาเยอะมากเลย อันนี้คือที่น้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ ปลาจะตัวค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ ชั้นที่สองนะครับ กำลังจะขึ้นไปชั้น3นะครับ เห็นเชือกตรงนั้นไหมครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เหนื่อยใช้ได้เลยครับ
สบายมาก
ทางชันมากๆ เหนื่อยสุด
มีผู้พิชิตไปแล้วนะฮะ สภาพ
ๆ เหนื่อยมาก ผมยังไม่ถึงนะครับนะ เพื่อนไปถึง
อันนี้ไม่ได้เล่นน้ำตกนะครับผม
นี่ครับ
เหงื่อครับผม ดูชุด
เย็นไหม
ฉ่ำสุดๆเลยจ้า มาเล่นน้ำตกเลยจ้า ลงชื่อ
ครับผม
สดชื่น
อาบน้ำตก ค่ะไม่อาบนะคะ
อาบเหงื่อครับ
อาบเหงื่อแทนนะครับผม ร้านถนัดสีนะครับ หน้าตา ชิ้นเนื้อ และ เนื้อตุ๋น
อร่อย แต่มันนุ่มนะ
อร่อยสัส
โอ้ย
แต่มันอมหวานนิดนึงนะจะกลิ่นเนื้อชัดแต่ว่าเนื้อของน้ำใสเนื้อน่าจะชัดกว่า เนื้อตุ๋นนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่มากแต่ไม่มัน ใช้ได้ความนุ่ม ลิ้นพี่ก็แตก อร่อยหอม ไม่คาวเลย ลูกชิ้นละครับ เป็นลูกชิ้นแบบไม่กลมเป็นแบน ไม่แป้งเลย อร่อย ดี
เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปทานอาหารเย็นกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาร้านเนรูเนาะ ต้มจืดสีสหายจ้า หอมมาก อันนี้นะครับเป็นโต๊ะคั่ว ร้านป้าแต๋ว เขาจะมีแบบไข่ต้ม กุ้งแห้งทอด เต้าหู้หูหมู เห็ดหอมแล้วก็เส้นหมี่แล้วก็มีผัก วิธีการกินก็เขาจะให้ใส่ น้ำส้มอันนี้ลงไป แล้วก็คลุกคลุกคลุก นี่
โอ้โห กินได้ครับ
แค่เห็นก็รู้แล้วว่ารส
กินรวมๆกัน
รวมจริงๆรวมทุกอย่าง
แม่ง feel เหมือนแบบขนมจีนเหมือนอะไร
ไข่ด้วยไข่ด้วย ใหญ่ไหมวะ
อืม
หูหมูไว้ก่อนก็ได้หวานเนาะ
หวาน อืม
ไปค่ะ หวาน น้ำที่ หวานอย่างเดียว
อันนี้ไม่ได้ของคาวนะนี่คือของหวาน
เขาคอหงส์ วิวสวยมากเลย ตอนนี้ฝนกำลังตก เห็นทะเลหมอกชัดมากนะครับ อันนี้คือสะพานติณสูลานนท์นะครับ การหายใจ 1 2 3